สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องสีทั้ง 7 สี ในมิติที่ 9 จากหนังสือที่ชื่อว่ากฎแห่งนิรันดร์เล่มนี้กันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปสวดมนต์พร้อมกันก่อนค่ะ วจนะแห่งความจริง บทพระธรรมเพื่อสำรวมจิตใจ ในห้วงจักรวาลมีแสง แสงนี้เป็นชีวิตแห่งพุทธะ ด้วยชีวิตนี้มนุษย์จึงได้มีชีวิต ด้วยชีวิตนี้จึงก่อกำเนิดประวัติการณ์ ชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์และเป็นสากล แสงอันเป็นสากลสาดส่องมา ให้ความสว่างทุกหนแห่งทั่วพื้นพิภพ นี่คือแสงสวรรค์ แสงแบ่งเป็นเจ็ดสีดังรุ้ง เชื่อมโยงท้องฟ้ากับแผ่นดิน แผ่ขยายพระเมตตาจิตแห่งพุทธะ สีเหลืองสีแห่งธรรมคือคำสอน สีขาวสีแห่งความรัก คือการช่วยให้รอดพ้นบาป สีแดงสีแห่งความเที่ยงธรรม คือการเอาชนะความชั่วร้าย สีม่วงสีแห่งวินัย คือการบูชา สีฟ้าสีแห่งเหตุผล คือความคิด สีเขียวสีแห่งธรรมชาติ คือความกลมกลืน และสีเงินสีแห่งศาสตร์ คือความพัฒนาก้าวหน้า สีทั้งเจ็ดรวมกันผสาน ส่องสว่างอาณาจักรแห่งพุทธะ อาณาจักรแห่งพุทธะคุ้มครองโดย พระโพธิสัตว์แห่งแสงสีทั้งเจ็ด ที่นี่เป็นแดนแห่งความรักและเมตตา ที่นี่เป็นแดนแห่งปัญญาและธรรมะ อนึ่ง นี่เป็นแดนแห่งจิตวิญญาณ จิตวิญญาณอีกนัยหนึ่งก็คือบุตรแห่งพุทธะ บุตรแห่งพุทธะอีกนัยหนึ่งก็คือมนุษย์ มนุษย์เป็นจิตวิญญาณนี้ จิตวิญญาณคือสติปัญญาความคิดที่ไม่ดับสูญ จิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ไม่เสื่อมสลาย จิตวิญญาณเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง กายมนุษย์นี้ก็คือเงาของจิตวิญญาณ ประดุจเรือลำเล็ก ที่ลอยไปบนกระแสน้ำแห่งเส้นทางชีวิต เพราะเป็นเพียงแค่เรือลำเล็ก หากไร้ผู้บังคับ เรือก็จะลอยไปเกยตื้น ผู้บังคับเรือนี้ก็คือจิตใจ หากจิตใจเกิดผิดพลาด เรือก็จะล่องไปชนหิน แตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ทว่ามีบทพระธรรมเป็นประดุจไม้ถ่อเรือ ที่จะช่วยบังคับเรือในกระแสน้ำเชี่ยว ให้เรือล่องไปในเส้นทางที่ถูกต้อง บทพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรม ซึ่งเป็นดั่งขุมทรัพย์อันมหาศาล ขุมทรัพย์มหาศาลนั้นก็คือบทพระธรรมคำสอน บทพระธรรมนั้นเป็นสัจธรรม ที่จุดประกายให้กับชีวิตของมนุษย์ เป็นดังแก้วผลึกจากพระเมตตาจิต นับแต่บัดนี้ผู้คนทั้งหลายจะไม่มีผู้ที่หลงทางบนเส้นทางเดินชีวิต มือที่จะช่วยนำทางได้โบกขึ้นแล้ว เพียงก้าวมุ่งตรงไป ตามทิศทางของมือสีขาวนี้ ชีวิตมนุษย์นั้นมิได้จำกัดอยู่แต่เพียงช่วงชีวิตนี้เท่านั้น ในชีวิตของมนุษย์มีอยู่3ชั้นกาลเวลา คืออดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล ถึงแม้อดีตจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความผิดที่ก่อขึ้นในจิตใจ จะยังคงค้างอยู่ ฉะนั้นจงพยายามเข้าใจผู้อื่น และย้อนทบทวนดูตนเอง ตนและผู้อื่นมิได้แบ่งแยก หากแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต่างก็เป็นบุตรแห่งพุทธะ ดังนั้นจงมอบความรักต่อกันและกัน ดังนั้นจงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นจงให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่คือหลักคำสอนอันเป็นนิรันดร์ เป็นแสงที่ส่องสว่างความมืดมน ผ่านปัจจุบันและอนาคต ความมืดมนบนโลกนี้เป็นนรก ความมืดมนของโลกหน้าก็เป็นนรก ในเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ลงมาสู่โลกนี้ นั่นคือดวงอาทิตย์แห่งสัจธรรม ได้ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ณเวลานี้ เป็นแสงที่ส่องสว่างอนาคต นำทางไปสู่ดินแดนแห่งพุทธะ จากนี้ต่อไป บนโลกนี้จงปราศจากความแตกแยก บนโลกนี้จงปราศจากความหวาดระแวงต่อกัน บนโลกนี้จงปราศจากการกระทำสิ่งเลวทราม บนโลกนี้จงปราศจากจิตวิญญาณชั่วร้าย ในโลกหน้าจงปราศจากปีศาจชั่วร้าย จงเป็นโลกแห่งอุดมคติ มาถึงยุคยูโทเปีย ผู้คนทั้งหลายรักกันและกัน มีน้ำใจต่อกันและกัน เชื่อถือต่อกันและกัน ข้าพเจ้าทั้งหลายล้วนเป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ผู้บอกกล่าวและส่งต่อสารนี้ แสงสว่างเท่านั้นที่คงอยู่จริง ความรักเท่านั้นที่คงอยู่จริง สัจธรรมเท่านั้นที่คงอยู่จริง ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ซึ่งมาผสานแรงร่วมกัน ผนวกพลังกันและกัน ขอปฏิญาณณที่นี้ว่า จะตั้งอยู่บนจิตอันเป็นกุศล และดำเนินชีวิตในวิถีทางตามพระธรรมคำสอน คำอธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เอลคันทาเร ท่านผู้เป็นต้นกำเนิดแห่งเหล่าแสงสว่าง พลังทั้งมวล ปัญญาทั้งปวง และความรักทั้งหลาย โปรดประทานแสงสว่างให้เราด้วยเถิด โปรดประทานพลังให้เราด้วยเถิด โปรดประทานปัญญาให้เราด้วยเถิด โปรดประทานความรักให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาของเรา โปรดคุ้มครองโลก ซึ่งเป็นดวงดาวแห่งความรักนี้ด้วยเถิด โปรดคุ้มครองเราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดประทานหนทางสู่อนาคตให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอขอบพระคุณสำหรับแสงสว่างที่ท่านประทานให้เรา ขอขอบพระคุณท่านด้วยใจจริงของเรา คำอธิษฐานต่อเทพผู้คุ้มครอง และเทพผู้ชี้ทาง ข้าแต่เทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ผู้ซึ่งสถิตอยู่ในดวงจิตเบื้องลึกของข้าพเจ้า ผู้เป็นแหล่งน้ำแห่งชีวิต ผู้เป็นแสงแห่งความหวัง ผู้เป็นแหล่งที่มาแห่งปัญญา ผู้เป็นเกราะป้องกันแห่งความกล้าหาญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใคร่ขอวิงวอนท่าน ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้า บำเพ็ญเพียรตนด้วยเถิด ทุกๆวันโปรดจงช่วยข้าพเจ้าขัดเกลาจิตใจด้วยเถิด ทุกๆวันได้โปรดให้แรงบันดาลใจในสิ่งที่ดี แก้ไขหนทางเดินชีวิตให้ถูกต้อง และคุ้มครองข้าพเจ้าจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดช่วยชี้ทางให้แก่ข้าพเจ้า ในทุกๆวัน เพื่อชักพาชีวิตของข้าพเจ้าให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ขอขอบพระคุณท่าน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมสวดมนต์ด้วยกันในวันนี้ แล้วก็มาต่อด้วยการเรียนเรื่องแสงทั้ง7สีนะคะ ในมิติที่9 จะมีทั้งแสงสีเหลือง สีขาว สีแดง สีม่วง สีเขียว สีน้ำเงิน และสีเงินค่ะ จากในหนังสือกฎแห่งนิรันดร์นะคะ ในหน้าที่ 178 ค่ะ จะมี อธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแสงทั้ง7สีมีความหมาย แล้วก็แสดงถึงอะไรค่ะ สีทั้ง7ในแถบสี ผมสอนว่าแสงแห่งพระพุทธนั้นมี7สี และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ แสงนี้ แบ่งออกเป็น7สีในมิติที่9 และต่อไป ยังมีอะไรในมิติที่8 ซึ่งเมื่อถึงที่นั่นก็จะแบ่งเพิ่มอีกเป็น10หรืออาจถึง20สี ผู้อาศัยอยู่ในมิติที่9ซึ่งรับผิดชอบสีทั้ง7ได้แก่ สีกลางคือสีเหลือง มีเฉดเป็นสีทอง อยู่ภายใต้การควบคุมของท่านโคตมะสิทธัตถะ หรือที่รู้จักกันในพระนามศากยมุนีพระพุทธเจ้า สีเหลืองคือสีของกฎหรือความเมตตา สีขาวอยู่ภายใต้การดูแลของพระเยซูคริสต์ เป็นสีแห่งความรัก จิตวิญญาณแห่งการเยียวยารักษา ก็อยู่ในการควบคุมของแสงสีขาวนี้เช่นกัน แม้ว่าอาจเป็นเพียงเรื่องบังเอิญที่แพทย์และพยาบาลสวมเครื่องแบบสีขาว แต่สิ่งนี้สื่อเป็นในว่าพวกเขาอยู่ภายใต้อิทธิพลของจิตวิญญาณแห่งแสงสีขาว โมเสสคือผู้ที่รับผิดชอบแสงสีแดง เป็นสีของการปกครอง ดังนั้นผู้นำทั่วโลก จึงอยู่ภายใต้อิทธิพลของ แสงสีแดง นอกจากนั้นแสงสีแดงยังเป็นแสงแห่งปาฏิหาริย์ เมื่อใดก็ตามที่ปาฏิหาริย์หรือปรากฏการณ์ที่อธิบายไม่ได้เกิดขึ้น ก็มักจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของแสงสีนี้ ต่อมาก็คือแสงสีน้ำเงิน เป็นแสงแห่งปรัชญาและอุดมคติ ไม่ค่อยเหมือนกับแสงสีอื่นๆ เพราะผู้ที่ควบคุมไม่ได้มีเพียงหนึ่งแต่มีถึงสองท่าน ท่านแรกก็คือเทพเจ้าซุส ผู้เคยอาศัยอยู่ในประเทศกรีกโบราณ จะเกี่ยวข้องกับการควบคุมเรื่องศิลปะและวรรณคดีเป็นส่วนใหญ่ แต่ศิลปะยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของแสงสีเขียวด้วย เพียงแต่มีบางส่วนถูกควบคุมด้วยแสงสีน้ำเงิน อีกหนึ่งวิญญาณที่ดูแลควบคุมสีน้ำเงินก็คือมานู ต้นตระกูลของมนุษยชาติตามเทวตำนานของอินเดีย เขาได้ใส่ชื่อของตนไว้ในกฎแห่งมานู ซึ่งกำหนดเงื่อนไขการปฏิบัติของชนชั้นวรรณะพราหมณ์ ท่านเป็นวิญญาณในมิติที่ 9 ซึ่งจัดการกับเรื่องอุดมคติเป็นหลัก แต่ก็เกี่ยวข้องกับกิจกรรมอื่นๆด้วย ในปัจจุบันท่านกำลังยุ่งอยู่กับการรวบรวม อุดมคติและความเชื่อต่างๆให้รวมเป็นหนึ่งเดียว เพื่อข้ามเส้นแบ่งทางเชื้อชาติหรือประเทศ แสงสีเงินคือสีแห่งวิทยาศาสตร์ และการสร้างความทันสมัยของศิลปะ ของวัฒนธรรมร่วมสมัย สีนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของวิญญาณที่เคยมาเกิดเป็นไอแซค นิวตัน และก่อนหน้านั้นเป็นอะคริมิดิส ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เขาปรากฏตัวบนโลกเขาจะอยู่ในรูปของนักวิทยาศาสตร์ และเมื่อเขาอยู่ในมิติที่ 9 เขาก็จะทำงานเพื่อสนับสนุนความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ในมิติที่ 3 และมิติที่สูงกว่า ภายใต้การควบคุมของแสงสีเงิน ส่วนโทมัส เอดิสัน และอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เป็นเนียวไรจากมิติที่ 8 ผู้ทำงานผ่านแสงสีเงิน ต่อไปก็คือแสงสีเขียว ซึ่งเป็นสีที่ควบคุมความกลมกลืน และเป็นสีแห่งอุดมคติของท่านเล่าจื้อและจวนจื้อ เป็นสีของธรรมชาติ สีนี้มีผู้ควบคุมดูแลร่วมกันโดยท่านมานู ซึ่งผมกล่าวถึงไปแล้ว และโซโรอัสเตอร์ ศาสดาของศาสนาของชาวเปอร์เซีย ที่เชื่อในการมีอยู่ของคู่กันทางจริยธรรม ของความดีและความชั่ว การใช้ไฟในการบูชา พวกท่านทำงานสอนเกี่ยวกับวิถีธรรมชาติ โครงสร้างจักรวาลและความกลมกลืนของสรรพสิ่ง และท้ายที่สุดก็คือแสงสีม่วง ภายใต้การควบคุมของท่านขงจื้อ เกี่ยวข้องกับเรื่องจริยธรรม ความคิดแบบนักวิชาการความเหมาะสม และความมีระเบียบ กล่าวได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการจัดวางสิ่งต่างๆ ตามลำดับขั้น และสนับสนุนระบบการควบคุมตามหลักอาวุโส ที่จริงเทพเจ้าต่างๆ ในศาสนาชินโตของญี่ปุ่น ก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของแสงสีนี้ โอเคค่ะ